ไม่ใช่กีฬาปะทะ แต่กว่าครึ่งของนักแบดมินตันกลับมีประสบการณ์บาดเจ็บที่เข่าและข้อเท้า สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธิติพล วนิชชานนท์ในนามของอนุสาขาเวชศาสตร์การกีฬา ราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการบาดเจ็บจากกีฬาแบดมินตันและการป้องกันครับ แบดมินตันหนึ่งในกีฬายอดนิยมของไทยและของโลก มีการแข่งขันทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีประโยชน์ทั้งต่อตัวผู้เล่นได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ได้ความสนุก เป็นกิจกรรมที่ดีกับการเข้าสังคมอย่างหนึ่ง มีความสะดวกทั้งเรื่องของอุปกรณ์ สถานที่ แต่ว่าการเล่นที่ไม่ถูกวิธีก็นำไปสู่การบาดเจ็บจากการออกกำลังกายได้ กีฬาแบดมินตันแม้จะเป็นกีฬาที่ไม่ต้องมีการปะทะกับคนอื่น แต่ก็ต้องมีการเคลื่อนที่ตลอดเวลาทั้งกระโดด พุ่งตัว เปลี่ยนท่าทาง โดยต้องอาศัยการทำงานของร่างกายเกือบทุกส่วนอย่างสัมพันธ์กัน ทั้งแขน ขา ลำตัว แล้วก็สายตา ดังนั้นการบาดเจ็บจึงเกิดขึ้นได้เสมอ จากการศึกษาพบว่าการบาดเจ็บมักเกิดกับร่างกายส่วนล่างมากกว่าร่างกายส่วนบนและหลัง โดยเกือบครึ่งหนึ่งของการบาดเจ็บเกิดขึ้นที่บริเวณเข่าและข้อเท้า ตามด้วยข้อไหล่และข้อศอกรองลงมา โดยอาการบาดเจ็บรุนแรงที่ใช้เวลารักษามากกว่า 1 เดือน ก็พบที่เข่ามากที่สุดถึงประมาณ 1 ใน 3 สาเหตุของการบาดเจ็บมักเกิดจากการใช้งานที่มากเกินไป นอกจากนี้ยังอาจเกิดได้จากอุปกรณ์เช่นลูกขนไก่ที่ตีมาถูกอัดเข้าสู่ร่างกาย โดยเฉพาะถ้าบริเวณที่บอบบางเช่นบริเวณดวงตาก็อาจเกิดอันตรายได้ ไม้แบดมินตันหรือผู้เล่นฝั่งเดียวกันที่มีการชนกันหรือกระแทกกันกรณีที่เล่นฝั่งเดียวกัน ทีนี้เรามาดูกันว่าคนเล่นแบดมินตันส่วนใหญ่เขาบาดเจ็บอะไรกัน จากข้อมูลการศึกษาพบว่าการบาดเจ็บจากกีฬาแบดมินตันที่พบได้บ่อยได้แก่ 1. ข้อเท้าแพลง 2. เส้นเอ็นร้อยหวายอักเสบ 3. เส้นเอ็นข้อศอกอักเสบ 4. บาดเจ็บเส้นเอ็นไหล่ และ 5. บาดเจ็บเส้นเอ็นสะบ้าที่บริเวณเข่า มาดูอันที่ 1 ข้อเท้าแพลง ข้อเท้าเป็นตำแหน่งที่พบการบาดเจ็บได้บ่อยที่สุดเนื่องจากกีฬาแบดมินตันมีการขยับตัวพุ่งตัวเปลี่ยนทิศทางและก็กระโดดตลอดเวลา การลงน้ำหนักผิดตำแหน่งหรือการวางเท้าที่ไม่ดีทำให้เกิดการบาดเจ็บต่อเส้นเอ็นบริเวณข้อเท้าได้ หรือบางครั้งถ้าหากมีการบาดเจ็บรุนแรงก็อาจจะเกิดกระดูกหักได้ ผู้บาดเจ็บมักจะมีอาการปวดและบวมบริเวณข้อเท้าในบางครั้งอาจถึงขั้นลงน้ำหนักไม่ได้ การบาดเจ็บเส้นเอ็นข้อเท้านำไปสู่การเดินที่ผิดปกติและการทำกิจกรรมได้น้อยลง ซึ่งมักจะต้องรักษาโดยการผ่าตัด อย่างที่ 2 เส้นเอ็นร้อยหวายหรือ Achilles tendon เส้นเอ็นร้อยหวายเป็นเส้นเอ็นหลักในการออกแรงพุ่งตัวและกระโดด การเล่นแบดมินตันต้องอาศัยการขยับพุ่งตัวและก็การหยุดกระทันหันสลับกันไปทำให้เอ็นร้อยหวายต้องรับภาระตรงนี้มาก การบาดเจ็บมักเกิดจากการใช้งานที่มากเกินไป หรือการเปลี่ยนท่าทางการเล่นอย่างกระทันหัน หรือในบางครั้งนักกีฬาเปลี่ยนโปรแกรมการฝึกอย่างกระทันหัน การบาดเจ็บส่วนใหญ่เป็นการอักเสบ ผู้บาดเจ็บจะมีอาการปวดส้นเท้าหรือข้อเท้าด้านหลังเวลาขยับพุ่งตัวหรือว่ากระโดด กรณีที่มีการบาดเจ็บรุนแรงอาจจะมีการฉีกขาดของเส้นเอ็นร้อยหวายร่วมด้วย ผู้ป่วยอาจจะได้ยินเสียงลั่น เช่น ปึ๊ก บริเวณส้นเท้าหรือข้อเท้าด้านหลัง แล้วก็จะมีอาการปวดแล้วก็บวมบริเวณส้นเท้าตามมา อย่างที่ 3 เส้นเอ็นข้อศอก การบาดเจ็บเส้นเอ็นข้อศอกด้านนอก หรือที่เรียกว่า tennis elbow พบได้ในกีฬาที่ใช้ไม้ตีหรือแร็กเก็ตทุกชนิด เนื่องจากต้องมีการเกร็งข้อมือเพื่อเหวี่ยงไม้และตีลูก การใช้งานที่มากเกินไปจะทำให้เกิดการอักเสบของเส้นเอ็นข้อศอกด้านนอก ผู้บาดเจ็บมักจะมีอาการปวดบริเวณข้อศอกด้านนอก เวลาขยับหรือเกร็งข้อมือ โดยเฉพาะเวลาตีลูกขนไก่ในท่าแบ็คแฮนด์ อย่างที่ 4 เส้นเอ็นไหล่ จากการศึกษาพบว่าการตีทั้ง forehand และ backhand เนี่ยเส้นเอ็นไหล่ต้องรับแรงกระทำเป็นอย่างมาก การตีซ้ำๆมากเกินไปหรือแรงเกินไปทำให้เกิดการบาดเจ็บของเส้นเอ็นไหล่ได้ ซึ่งกรณีถ้าบาดเจ็บรุนแรงอาจจะทำให้มีการฉีกขาดของเส้นเอ็นไหล่ได้ ผู้บาดเจ็บมักจะมีอาการปวดที่ไหล่ เวลามีการขยับยกแขนหรือตีลูก หรือถ้ากรณีเส้นเอ็นฉีกขาดอาจจะไม่มีแรงยกแขนหรือตีลูกได้เบาลง อย่างที่ 5 การบาดเจ็บเส้นเอ็นสะบ้าบริเวณเข่า เส้นเอ็นสะบ้าบริเวณเข่าอยู่ทางด้านหน้าของข้อเข่า เป็นเส้นเอ็นหลักในการย่อและเหยียดเข่า การออกแรงย่อตัว พุ่งตัว กระโดด หรือหยุดอย่างกระทันหันทำให้เส้นเอ็นสะบ้ารวมถึงข้อสะบ้าได้รับภาระเป็นอย่างมาก ถ้ามากเกินไปก็จะเกิดการอักเสบ ผู้บาดเจ็บมักมีอาการปวดเข่าบริเวณด้านหน้าอย่างเฉียบพลัน เวลาออกแรงย่อหรือเหยียดหรือพุ่งตัวหรือกระโดด กรณีรุนแรงอาจจะถึงขั้นเล่นต่อไม่ไหว นอกจาก 5 อย่างที่พูดมาแล้ว อันตรายจากความร้อนเป็นอีกอย่างหนึ่ง ที่ผู้ออกกำลังกายควรเฝ้าระวังและป้องกัน ประเทศไทยอากาศก็ร้อนมาก สภาพแวดล้อมของการเล่นแบดมินตันในคอร์ตก็ยังมักจะมีอากาศร้อน การถ่ายเทอากาศในบางพื้นที่มักจะไม่ดี เมื่อร่างกายสูญเสียเหงื่อและน้ำทำให้ไม่สามารถรักษาอุณหภูมิของร่างกายได้ อาจเกิดอาการตะคริว อ่อนเพลียจากการขาดน้ำ บางคนถึงขั้นวูบหรือถึงขั้น heat stroke ดังนั้นเราควรเลือกสถานที่เล่นที่เหมาะสม เตรียมน้ำหรือเครื่องดื่มเกลือแร่ชดเชยการเสียเหงื่อ ควรดื่มน้ำเป็นระยะระยะ อย่ารอจนรู้สึกหิวน้ำแล้วค่อยดื่ม เนื่องจากจะชดเชยไม่ทันและอาจทำให้เกิดภาวะขาดน้ำได้ ควรเตรียมผ้าเช็ดเหงื่อหรือเสื้อสำหรับเปลี่ยน โดยเช็ดเหงื่อบริเวณที่ผิวหนังนอกร่มผ้า และเปลี่ยนเสื้อกรณีที่เหงื่อชุ่มแล้ว ก็จะช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้นครับ มาดูสาเหตุที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บกันบ้าง สาเหตุหลักของการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายพูดง่ายๆคือความไม่พอดี เรียกง่ายๆว่าทำมากเกินไปหรือน้อยเกินไป เช่นจำนวนครั้งที่เล่นต่อสัปดาห์หรือต่อเดือนมากเกินไป ระดับความหนักของการเล่นที่มากเกินไป ระยะเวลาที่เล่นมากเกินไป หรือมีระยะเวลาในการพักผ่อนหรือฟื้นฟูร่างกายน้อยเกินไป หรือเมื่อมีอาการผิดปกติหรือบาดเจ็บแล้วไปรับการรักษาช้าเกินไป โดยสรุปเรียกได้ว่าเล่นมากไป หนักไปนานไป พักน้อยไป หรือรักษาช้าเกินไป อันนี้คือสิ่งที่เกินไปที่ทำให้เป็นสาเหตุของการบาดเจ็บ ต่อมาท่าทางการเล่นที่ไม่ถูกต้อง พวกนี้เพิ่มความเสี่ยงของการบาดเจ็บและอุบัติเหตุระหว่างการออกกำลังกายได้ ต่อมาไม่ได้อบอุ่นร่างกายก่อนและหลังออกกำลังกาย กล้ามเนื้อและเส้นเอ็น พวกนี้มักจะไม่มีความยืดหยุ่น ไม่พร้อมสำหรับการออกกำลังกาย เมื่อเราออกกำลังกายปุ๊บมีการขยับอย่างรวดเร็ว เส้นเอ็นปรับตัวไม่ทันก็จะเกิดการอักเสบและบาดเจ็บตามมาได้ ต่อมาอุปกรณ์และสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม เช่น น้ำหนักไม้ที่มากเกินไปหรือเบาเกินไป ด้ามจับขนาดไม่เหมาะมือ เล็กเกินไปใหญ่เกินไป ผิวด้ามจับที่ลื่น รองเท้าที่ไม่เหมาะสม เช่น พื้นลื่น ไม่มีดอกยางหรือรองเท้าสึกแล้ว พวกนี้ก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้ ดังนั้นการป้องกันการบาดเจ็บจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเราควรทำยังไงบ้าง อย่างแรกเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อม เสริมสร้างกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นให้แข็งแรงและยืดหยุ่น โดยเน้นไปที่กล้ามเนื้อต้นแขน ไหล่ และสะบัก หน้าท้อง และหลัง โดยพักผ่อนอย่างเพียงพอทั้งก่อนและหลังออกกำลังกาย อย่างที่ 2 เรียนรู้ท่าทางการเล่นที่ถูกต้อง และมีรูปแบบการเล่นหรือการฝึกซ้อมที่เหมาะสม กรณีที่เราไม่แน่ใจเราอาจจะปรึกษานักวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือโค้ชที่จะช่วยแนะนำท่าทางการออกกำลังกายและการเล่นที่ถูกต้องให้เราได้ อย่างที่ 3 ใช้เวลาในการยืดเส้นและอบอุ่นร่างกายก่อนและหลังออกกำลังกายอย่างเพียงพอ โดยเน้นที่การยืดเหยียดเส้นเอ็นหรือที่เรียกว่า static stretching บริเวณส่วนไหล่ ข้อศอก ข้อมือ เข่า ขา และข้อเท้า อย่างที่ 4 เล่นในลักษณะที่พอเหมาะ ไม่มากเกินไป ไม่หนักเกินไป และก็ต้องรู้ขีดจำกัดของตัวเอง กรณีการออกกำลังกาย ถ้าเราต้องการพัฒนาทักษะร่างกายเราเนี่ยไม่ใช่เครื่องจักร เราสามารถพัฒนาได้ เราสามารถเพิ่มขีดจำกัดได้ แต่ว่าต้องเป็นในลักษณะที่ค่อยเป็นค่อยไป และใช้วิธีการที่ถูกต้องเหมาะสมตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬามาช่วย อย่างสุดท้ายคือการเลือกอุปกรณ์และสนามที่เหมาะสม ก็จะช่วยป้องกันการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายได้ ทีนี้เมื่อมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นแล้ว ผมแนะนำให้ปฏิบัติตัวดังนี้ครับ อย่างแรกหยุดเล่นเมื่อมีอาการบาดเจ็บหรืออาการผิดปกติ ห้ามฝืนเล่นต่อเพราะอาจจะมีการบาดเจ็บเพิ่มเติมหรือรุนแรงมากขึ้นได้ อย่างที่ 2 ประคบเย็นด้วยเจลแช่เย็นหรือน้ำแข็งใส่ถุงห่อด้วยผ้าบริเวณที่มีอาการปวดหรือบวม โดยต้องระวังไม่ให้น้ำแข็งสัมผัสผิวหนังโดยตรง เนื่องจากจะเกิดแผลจากที่น้ำแข็งกัดได้ อย่างที่ 3 ลดการขยับหรือใช้งานส่วนที่บาดเจ็บ และสังเกตอาการตัวเอง ถ้าอาการไม่ดีขึ้นภายใน 1-2 วัน ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจและรับการรักษาที่ถูกต้อง อย่างที่ 4 หากมีอาการผิดรูป บวม มีห้อเลือดหรือเลือดออกใต้ผิวหนัง หรือไม่สามารถขยับหรือลงน้ำหนักส่วนที่บาดเจ็บได้ ควรหาวัสดุแข็งเช่นแผ่นไม้หรือเฝือกอ่อนมาดาม แล้วไปพบแพทย์ทันที โดยสรุปการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ แต่ต้องมีการเตรียมตัวที่ดี มีวิธีการเล่นและการใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสม เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย แต่เมื่อมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นแล้ว ควรปฏิบัติตัวเบื้องต้นได้ถูกต้องและไปพบแพทย์เพื่อตรวจประเมินอาการอย่างละเอียดจะดีที่สุดครับ หวังว่าวันนี้ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปนะครับ หากใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามมาได้นะครับ ที่อนุสาขาเวชศาสตร์การกีฬา สมาคมออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทย ขอบคุณครับ